สวัสดีทุกคนนะคะพบกับ LGR กิริสออนไลน์นะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Kombat นะคะทุกคนหลังจากที่เกมที่เรารักเนี่ยได้จากไปแล้วนะ เราก็จะกลับมา ลงเพิ่มนะสำหรับตัว Monster Kombat นะ วันนี้จะมาอัปเดตใหม่ในเรื่องของ VIP Card นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะก็พอเพื่อนเข้าเกมมาเนี่ยเพื่อนก็จะสังเกตนะคะว่ามันมีในตัวของ VIP Card เด้งขึ้นมาเนาะเพื่อนจะสังเกตว่าเอ้ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนค่ะมารู้จักกับตัว VIP นะว่ามีข้อพิเศษอะไรบ้างนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของตัวเกม หรือว่าจะอยากดูรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้มุมบนขวาให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะว่าเกมเล่นยังไงมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะ หรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนมีเวลาว่างนะคะก็สามารถเข้ามาอ่านตรง guidebook ของตัวเกมได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาในหัวข้อของ VIP Card นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับตัว VIP Card นะ ในนี้ก็จะละเอียดนิดนึงนะ แต่ว่าหน้าเกมเนี่ยมันก็จะดูมีอะไรมากกว่านะ เดี๋ยวเราไปอธิบายในส่วนของหน้าตาตัวเกมแล้วค่อย comeback กลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรง VIP หนึ่งนะคะทุกคนสำหรับตัว VIP เนี่ยก็จะให้เพื่อนนะคะเข้าใจก่อนว่า step มันคือการ spend ตัว เอ็ม เอส เค นะคะ ก็คือการใช้จ่ายเหรียญ เอ็ม เอส เค ในตัวเกมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นการ Evo อะไรต่างๆ ก็คือจะนับหมดในส่วนของตรงนี้นะ พอครบ ห้าพัน เนี่ย เพื่อนๆก็จะปลดล็อกในช่องของ VIP หนึ่ง ซึ่งเวลาเพื่อนปลดล็อกแล้วก็จะได้ของต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไข่ฟรีนะคะ ก็จะเป็นตัว gem โบนัสที่เอาไว้ไปทำการอัปเกรดตัวน้อง monster ของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงอัตรา win rate ที่เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับการตี dungeon ต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราชนะไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการตี Evo ติดเนี่ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ พอเพื่อนนะคะสะสมครบยอด VIP หนึ่ง แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถมาเคลมของตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ ส่วน VIP สอง นะคะ VIP สอง ก็จะได้ไข่สองฟองนะคะ จะเป็น gem หนึ่งพัน แล้วก็เพิ่มอัตรา win rate เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กับอัตรา Evo อีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะสำหรับ VIP สาม นะคะ ก็จะได้ไข่มาสองฟองนะคะ ตัว gem เนี่ย สองพันห้าร้อย นะ อัตรา win rate เนี่ยก็เพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ Evo เพิ่มมา สาม นะคะ แล้วก็จะมีจะเป็นในเรื่องของการอัพเลเวลแล้วก็ตัว Evo นะคะ เพื่อนๆจะได้ส่วนลดในการอัพหรือว่า Evo เนี่ยไปเลยนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ VIP สี่ ก็จะได้ไข่โบนัส ห้า ฟองเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว gem เนี่ย สามพัน win rate สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ Evo สี่เปอร์เซ็นต์ เลเวลแล้วก็ Evo ส่วนลดเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มอัตรา rate ในการเปิดไข่ให้ได้ เอส อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะสำหรับ VIP สี่ นะคะ ส่วนต่อไป VIP ห้า นะคะก็จะได้เป็นไข่ห้าฟองค่ะ gem แปด พัน แล้วก็เพิ่ม win rate ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนโคตรเยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Evo ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพเลเวล แล้วก็ Evo ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีโอกาสเปิดได้ เอส อาร์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ยู อาร์ เนี่ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือโอกาสเพิ่มเติมนะ คือโอกาสปกติมีเท่าไหร่ก็บวกเปอร์เซ็นต์ไปอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อน ซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนอัพมาถึงเวลห้าเนี่ยคือโคตรสุดนะ บอกเลยเพราะว่ามัน หนึ่งแสน เอ็ม เอส เค เพื่อนก็ลองเอาไปแปลงกันนะว่ามันจะเท่าไหร่นะ เอาจริงๆการพวกนี้นะคะเหมาะกับคนที่เป็นสุลต่านนะเพื่อน เพราะว่าอสุลต่านเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยคือเขาจะเปิดทีละหลายๆใบใช่ไหมเห็นไหม คือแค่เพื่อนมาเปิดเนี่ยอย่างเปิดแพ็คนี้เนาะสมมติว่าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เปิดแพ็คนี้นะ ก็คือแพ็ค ห้าพัน เอ็ม เอส เค นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ในส่วนของนี่ วี ไอ พี หนึ่ง ไปเลยนะคะ จากเมื่อกี้เพื่อนๆได้เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ฟองใช่ไหม ก็คือ ยี่สิบ ฟองนะคะ บวกไข่โบนัสอีกสองใช่ไหม เพื่อนๆก็จะได้ตัวตรง วี ไอ พี ไปอีกนะ ก็คือเพิ่มอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบสาม ใบเลยนะคะ แล้วก็รวมกับตัว gem อีกนะ ก็เท่ากับว่าเพื่อนนะคะสามารถเอาตัว gem นะคะไปทำการอัปเกรดตัว monster ของเรานะคะทำให้ฟอร์มทีมได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเราฟอร์มทีมดีขึ้นใช่ไหม ตัวเปอร์เซ็นต์อัตราการต่อสู้ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนทำให้เวลาเราจะไปตีบอสเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าเกมนี้เอาง่ายๆเลยก็คือ pay to win นะทุกคน ใครที่แบบเป็นสายเปย์ก็ pay to win อะเออใครที่เป็นสายเติมเยอะเติมหนักนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้เสียอะไรเลย คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อ คือเราเล่นปกติ เออ แล้วก็ถ้าเราทำการซื้อโดยการใช้ตัว เอ็ม เอส เค เนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะเป็น วี ไอ พี แรงตามนี้เลยที่เราอธิบายไปนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่จะเข้าตอนนี้นะคะ เพื่อนก็ สามารถ เข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆควรตัดสินใจเรื่องของการลงทุนด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถศึกษาข้อมูลได้มุมบนขวาเลยนะคะสำหรับตัวเกมนี้ สำหรับ option ในการเป็น วี ไอ พี นะคะ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะ หรือว่ามีอัตราในการได้กำไรเนี่ยเยอะมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟอร์มทีมนะ ก็คือเพื่อนๆนะคะจะได้ไข่ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ตัว gem ที่จะเอามาอัปเกรดทีมนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีตัวเลเวลที่สูงๆนะคะ แล้วก็ตัวอัตราการต่อสู้หรือว่า damage เนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะ ทำให้เวลาเราไปตีกับพวกบอสอะไรเงี้ย ก็จะมี win rate ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้สำหรับ วี ไอ พี level เนี่ย เขาจะทำการ reset ทุกๆเดือนนะคะ ก็คือทุกๆ สามสิบ วันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่กำลัง ปั่นตัว เอ็ม เอส เค ให้ถึง วี ไอ พี เวลต่างๆนะคะ เพื่อนต้องดูด้วยนะว่าเหลืออีกกี่วันถึงจะรีเซ็ตนะ แล้วค่อยอัดอัดตอนต้นเดือนอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัว วี ไอ พี นะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าสรุปเลยเนี่ย วี ไอ พี ดียังไงนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยจะได้ในส่วนของไข่และเจมนะคะ เพิ่มขึ้น อ่า แล้วก็จะได้อัตรา win rate เนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้เราสามารถชนะหรือว่า earn ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือการ save cost นะ ก็คือประหยัด อ่า อย่างเช่นการได้ส่วนลดในการ Evo หรือว่าการอัปเกรดอะไรต่างๆ ก็คือจะช่วย save ในเรื่องของ cost ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี อ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดไข่เพิ่มนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เพิ่มมาอีกสามนะ ก็เดี๋ยวเราเปิดไปเลยละกันนะคะสามใบทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร Let's go ปึ๊บ อือหือ <laughs> ไม่เคยมีสีฟ้านะ ก็คือมาแต่เขียว โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาอัพเลยนะ หน้าตาคือแบบได้น้องคนเดิมเลยนะ ธาตุลม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา อีโว ด้วยนะทุกคน อ่ะ ก็ชึบ เดี๋ยวเราลองเลือกดูซิ นี่นะคะทุกคน จากตอนแรกที่เราเปิดกันมัน ไอ ดี ต้นๆนะ ตอนนี้ โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ จะเป็นแสนแล้วนะทุกคน เออ ไอ ดี นี่ก็คือจำนวน NFT หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เปิดใช่ไหม เพราะว่ามันจะมี market ในอนาคต จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญในการ อ่า Evo นะคะ เพื่อที่จะเป็นระดับ rare นะ อัตราเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แต่อัตราการสำเร็จของตัว Common นะ นี่อันนี้คือเวลห้าใช่ไหม แล้วก็เอาเวลหนึ่งไปใส่ อัตรา Common เนี่ยจะอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อืม แล้วก็จะมีค่า Evo เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญนะคะ สำหรับการอัพมาเป็น Uncommon นั่นเองนะคะ สำหรับตัว Common เนาะ หลังจากที่เราคำนวณมานะคะว่า Evo เนี่ยมันจะต้องใช้ตัว เอ็ม เอส เค เท่าไหร่นะคะ ก็คือจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมมาเพิ่มเป็นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ เพราะว่าตอนนี้เรามี ยี่สิบห้า นะคะทุกคน อ่ะ ก็อยู่ที่เท่าไหร่ สิบสองจุดห้า ดอลนะคะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะ โอเค เราก็จะเติมเพิ่มเข้ามานะคะ สำหรับการ Evo นะ ชิป เมื่อกี้ค่าแก๊สไม่พอนะ ก็เลยจำเป็นต้องไป เอ่อ ถอนอีก ไอ ดี หนึ่งมานะคะทุกคน อ่ะ โอเค เราก็ confirm เลย ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเข้ามาแล้วนะ ไป Evo เลยนะคะ ตัวแรกที่เราจะ Evo ก็คือตัว Uncommon นะคะทุกคน อ่ะ ก็จะได้ตัว rare มานะคะ อัตราชนะเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา อ่า Evo เลย นี่เรียบร้อยนะคะ อ่า ได้พลังมาเป็น สองหมื่นเอ็ด นะคะทุกคน โอเค ได้น้องหน้าตาง่วงเชียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราเอาเป็น ธาตุน้ำผสมกับธาตุลมละกันนะคะ เพราะว่าเรามีธาตุลมแล้วนะ ไม่อยากได้ธาตุลมเอาไปปั้นต่อ อยากได้เอาตัวนี้ไปปั้นต่อนะคะ น้องไก่นะ โอเค อันนี้อัตรา win rate อยู่ที่ แปดสิบ นะ ไม่รู้จะติดปะ ชิบ เรียบร้อยแตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบใด ก็เดี๋ยวเราค่อยเอาน้องไก่มาผสมละกันนะ แต่ตอนนี้เหรียญไม่พอแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาทุนนะ มาตี อุ้ย ยี่สิบสี่ เหรียญเลยนะทุกคน เพิ่มมาเยอะมากนะ จากปกติเนี่ย ได้หลักสิบนะทุกคน ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งเท่าเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้ดวงจะหมดหรือยังนะ ก็เดี๋ยวเราลองไปตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะคะทุกคน ไป ชิบชิบ น้องผักง่วงไม่รอดนะทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรก เอายังไงต่อ เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาลงสนามก่อนดีกว่า น้องไฟฟ้านะคะทุกคน อ่ะ ไฟฟ้า เราไฟฟ้าไปสู้กับธาตุอะไรดี เดี๋ยวเราเอาน้องธาตุไฟนะคะ มาตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันนะ สำหรับตัวฟรีดูซิ ว่าจะรอดหรือเปล่า จริงๆมันเลือกพร้อมกันทุกตัวได้นะคะทุกคน เออ แต่ว่า เราอะ ช่วงนี้ติดเล่นทีละตัวนะ เพราะว่ามันเล่นได้หลายรอบนั่นเอง <laughs> จริงๆ ถ้าใครแบบเวลาเล่นน้อยอะเพื่อนก็สามารถเลือกทุกตัวลงแบบดันเดียวกันอะไรอย่างงี้ แล้วสคิปได้เลยนะ ชิบ โอ้โห วันนี้ดวงไม่มาเลย ห้าสิบ ก็ไม่รอดหรอ นี่ตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดเลยอะวันเนี้ย ทุกคน ยังไงสิ อืม เอาไงดี เอาไงดี อ่ะ ธาตุน้ำไป ธาตุไฟ ปึ๊บ โอเค ต้องมาแล้วปะ ทุกคน เฮ้ย เอาดี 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 ไม่มาเลยเหรอ เออ มาหน่อย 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 แล้วก็เมื่อสามารถรีเฟรชได้นะ เห็นไหม เออ แล้วก็เอาธาตุไฟมาสู้ โอเคหมดแล้ว แล้วก็ไฟฟ้า ไฟฟ้า เดี๋ยวเราเอาลองเอาไฟฟ้ามาสู้ ธาตุดินดูนะทุกคน โคตรบ้า ลองดู ลองดู เผื่อ เผื่อ เผื่อดี เอ้ย ดีเฉย อีกสักที เอ้ย เอาเรื่องนะ แล้วก็อันสุดท้ายวันนี้ตัวแรของเราเอายังไงดีทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่รอดว่ะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีปะ เอากลับมาสักหน่อย โอเค นึกว่าจะไม่มาแล้วนั่งลุ้นอยู่ โอ้ เกือบไม่รอดนะวันนี้ยังได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็น win สำหรับวันนี้นะทุกคน ใจชื้นขึ้นมาหน่อย <laughs> ดอกสุดท้าย เกือบไม่รอด ได้คืนมา สี่สิบ นะทุกคน หลังจากที่เราเอาไป อีโวกันเนาะ ก็สำหรับน้องคนนี้นะคะ เราก็สามารถอัพเวลไปได้นะ เมื่อกี้เราลืมนะทุกคน เออ เราลืมว่ามันต้องอัพเวลก่อนนะ พลังมันจะได้เยอะนะ แล้วเวลาเราไปต่อสู้นะคะ เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ชนะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรา อัพไปเลยนะคะ นี่ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ไปทำ quest มาเพิ่มนะ ได้ gem มาอีก สามร้อย นะ เพื่อนก็อย่าลืมไปทำตรง mission นะคะ ก็ทำให้ครบทุกหน้าเลยนะคะ ก็จะได้ตัว gem มาเพิ่มแล้วนั่นเองนะ ก็ยังไม่พออีก ต้องใช้ แปดร้อย นะทุกคน โอเค อ้อ แล้วก็สำหรับกิจกรรม Shadow นะคะ เพื่อนสำหรับคนที่ติด Leaderboard นะ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งวันนะ จริงๆเขาก็จัดแทบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะ เห็นไหม มันก็จะมีบอกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ ส่วน อีเวนต์หน้าเนี่ยก็อาจจะมีต่อนะคะ เราก็สามารถมาเช็ค Leaderboard ตรงนี้ได้นะ สำหรับคนที่ เอ่อ ตีกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็มาเช็คตรงนี้ได้เลยนะ อย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ค่อยได้ตีเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงไปนะ ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยตีนะ จะตีอยู่ที่ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ตอนนี้กำลังปั้นเวล สามสิบ อยู่นะทุกคน ซึ่งตัวรางวัลนะคะ ก็จะแจกสำหรับคนที่เป็น top สิบ สำหรับ win rate เปอร์เซ็นต์นั้นๆนะคะ อย่าง อันนี้นะคะ win rate สามสิบ เนี่ย ติด top สิบ เพื่อนๆจะได้ของตามนี้นะ ซึ่ง หนึ่งถึงห้า เนี่ยจะได้ไข่ฟรีด้วยนะ แต่ว่า ห้าถึงสิบ เนี่ย เพื่อนๆจะได้เป็นตัว เอ็ม เอส เค กับตัว gem แทนนะ เห็นไหม เออ ถ้าใครแบบมีหลายตัวเนี่ย เพื่อนๆก็ลองแยกเล่นทีละตัวก็ได้นะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัว win เนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็ตัว ห้าสิบ นะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ มันจะมีความต่างกัน ก็คือยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยจะได้ของเยอะ เห็นไหม สามร้อยห้าสิบ อย่างอันเนี้ยที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบ ไข่ฟรีสาม ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ สามร้อยสามสิบ ไข่ฟรีสาม มาเล่นกันได้นะ สำหรับตัว Leaderboard เนาะ ส่วนตัวแอดก็เล่นแค่ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ นี่แหละนะ ก็ได้ลุ้นได้เล่น ส่วน เก้าสิบ เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเห็นไหม ก็มีแค่สอง win เอง ส่วน สิบ เนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน นอกจากแบบเอาตัวฟรีไปสุ่มเล่นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็สำหรับบัตร วี ไอ พี นะคะ ทุกคนอย่าลืมดูด้วยนะว่าเขาเหลืออีกกี่วันนะคะในการรับของเนาะ ซึ่งตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบแปด วันนะคะทุกคน เหมือนเขาจะตั้ง สามสิบ วันนะ ยังไงก็ต้องติดตามกิจกรรมในตัว community ของเขาด้วยนะคะ สำหรับตัว Telegram นะ สำหรับ community ของเกมนะคะ ก็มีอัปเดตข่าวใหม่เรื่อยๆนะ เพื่อนก็เข้ามา ส่องดูนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างเนาะ บางทีเราเล่นหลายเกมเนี่ยก็มาช่วยๆกันใน community นะคะ สำหรับตัว เกม Monster Kombat เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะมีไข่ท่าพิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ ในอนาคตเนาะ เออ น่าจะใกล้ๆนี้แหละนะ สำหรับตัว อ่า ability ใหม่นะ หรือความสามารถพิเศษใหม่ แล้วก็เป็น Mystery Elemental นะคะ น่าจะเป็นธาตุใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรอัปเดตนะสำหรับตัวเกม Monster Kombat นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะว่า VIP เนี่ยมันมีจำกัดแค่ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่มาเห็นตอนนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆยังมีเวลาอีก หนึ่ง เดือนนะคะสำหรับการสะสมเหรียญที่เอาไว้ใช้จ่ายนะ เอาล่ะก็ประมาณนี้ละกันนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะสำหรับเกมนี้ก็ต้องฝากเพื่อนไว้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าตัวเกมจะอยู่ให้เราไปอีกนานนะคะสำหรับเกมไม่ค่อยมีเกมไหนให้เราเล่นแล้วนะ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha Cha, Clap, Clap, Cha Cha Cha. Chicky, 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 Clap, Clap, Cha Cha Cha. Chicky, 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 Clap, Clap, Cha Cha Cha.
My name is Bomb Bomb Boom Boom Boom.
My name.